เพื่อนๆสีทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานใน 72 พรรษามหามงคล กินเจร่วมใจร้อยรวมไทยเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ของมูลนิธิจิ๊บเต็งเชียงตึงสุรินทร์นะคะ ก็หลังตลาดนะคะสุรินทร์หลังตลาดสดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ จะเป็นช่วงทานอาหาร 16:30 น.นะคะ ก็จะมีคนไปรับ อาหารเจกันนะคะ โน่นนะคะทุกคน ฝั่งโน้นกันนะคะ เนี่ยก็จะมีจัดโต๊ะนั่งเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีที่สนับสนุน หลายบริษัทเลยนะคะ มาร่วมสนับสนุนในงานเทศกาลกินเจ วันนี้นะ ปีนี้นะคะ ตั้งแต่ วันที่ 2 ถึงวันที่ 11 นะคะ ตุลาคม 2567 นะคะ อาหารเจ ดื่มฟรีอิ่มแล้วร่วมทำบุญนะคะ บริจาคได้ตาม ศรัทธานะคะ อาหารรับอาหารปิ่นโตเช้า 7:30 ถึง 9 นาฬิกากลางวัน 11:30 ถึง 13 นาฬิกา เย็น 16:30 ถึง 18 นาฬิกานะคะ ก็สั่งซื้อแล้วก็ใส่ปิ่นโตได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะมารับเป็นอาหารนะคะ นี่ก็เริ่มรับกันแล้วนะคะ 16:30 นะคะทุกคน แล้ว นี่อาหารนะคะ ก็จะตักพออิ่มนะคะทุกคน พออิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายนิดนึงเราค่อยมาทานนะคะทุกคนเนาะ นี่อาหารนะคะ ซื้อเราจะบูชาปิ่นโตกลับบ้านก็ได้นะทุกคน ข้าวแล้วก็ตัก พออิ่มนะ ก็เป็นอาหารสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาถ่ายทำนะคะ มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์มาทำทุกปีนะคะ ตักอาหารทานก็ไปลวกช้อนนะทุกคนน้ำจิ้มแล้วก็ช้อนได้นะคะ นี่นะคะมีข้าวแล้วก็ ตักขี้อิ่มนะคะผักนะคะทุกคนเนาะ นี่ มานะคะทุกคน นะคะ มาทานสวัสดีค่ะคุณพี่ขาคุณพี่ทานทุกปีไหมคะ ทานทุกปีเหรอคะวันนี้มาทานกี่คนที่บ้านมาทานกี่คนคะ สองคนนะคะอ๋อเหรอคะ มาทานทุกปี เราอันนี้เป็นผักเนาะ นะคะทุกคน อ๋อผัก นี่นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยำ
อันนี้เป็นยำเหรอคะ
ผัดกะเพราครับ
อันนี้ผัดกะเพราอันนั้นเป็นแกง จับฉ่ายใช่ไหมคะ อ๋อนะคะนี่นะคะ ยำนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ผัด ผักนะคะ ก็จะมาแล้วนะคะ อาหารหลายหน่วยเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราขอเก็บภาพก่อนแล้วเราจะค่อยทานนะทุกคนเนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเนี่ยรับอาหารอยู่ตรงจุดนี้นะคะ น้ำดื่มเดี๋ยวเราจะให้ดู แล้วก็อาหารก็จะเปิดปิดถุงอันนี้ก็ใส่ปิ่นโตได้นะคะทุกคนเราซื้อซาลาเปาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลนะคะ ตรงจุดนี้นะคะทุกคนมา เดี๋ยวเราวันแรกนะคะอันนี้เป็นวันแรกที่แอดมินมาถ่ายทำนะคะ ก็มาเริ่มเข้ามานั่งแล้วนะคะ เริ่มเปิด 16:30 ถึง 18 นาฬิกานะคะทุกคน นะคะตะเกียบช้อนน้ำเปล่าที่วางจานใช้แล้วก็วางนะคะเป็นที่นะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวก็มารับอาหารตรงจุดนี้แล้ว คุณลวกช้อนตรงจุดนั้นนะคะแล้วก็ไปทานข้างนอกนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแล้วก็อันนี้อิ่มบุญเสร็จแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ก็จะมาอันนี้ของล้างจานอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคนเนาะ ทำอาหารนั่งอยู่ฝั่งนี้ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ2 ตุลาคมถึง 11 ตุลาคมนะคะเทศกาลกินเจ นะคะ ในวันนี้ในเมืองสุรินทร์ของเรานะคะมานั่งทานกันตรงนี้นะทุกคน นี่อิ่มบุญอิ่มเจอิ่มสุขกันนะคะ ก็จะมี โดยท่านวัฒนศิลป์ วัฒนินตั้งทวีสินนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะสนับสนุนให้ประชาชนทานเจเทศกาลกินเจนะคะทุกคน เดี๋ยวมาร่วมบริจาคกันได้นะคะรับอาหาร ปิ่นโตนะคะ 7:30 ถึง 9 นาฬิกากลางวัน 11:30 ถึง 13 นาฬิกาเย็น 16:30 ถึง 18 นาฬิกานะคะก็มารับอาหารกันได้ถึง 6 โมงเลยนะทุกคนรับแล้วก็มานั่งทานอยู่ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมา ชมบรรยากาศโรงเจนะคะก็ทานอาหารเจหลายคนหลายครอบครัวก็พาลูกๆมานั่งทานกัน อิ่มบุญอิ่มสุขกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ อนุโมทนาบุญอิ่มบุญกับทุกๆคนนะคะที่มาร่วมกินเจ มา เริ่มตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่11นะคะ11 ตุลาคม 2567 นะคะ เวลารับอาหาร 7 นาฬิกา 30 ถึง 9 นาฬิกา แล้วก็กลางวัน 11:30 ถึง 13 นาฬิกา เย็น 16:30 ถึง 18 นาฬิกานะคะ ก็มารับกันได้เลยนะคะ เวลาบุฟเฟ่ต์เนาะ ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะสุขใจในคลิปของเราบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีLifeStyles ด้วยดีเสมอมา ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับทุกท่านที่ต้องการอาหารเจก็มีจุดจำหน่ายอยู่ด้านหลังเลยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่การรับชมนะคะ อนุโมทนาบุญในวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ